สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติจะเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูป้าอิ๋วค่ะ ช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้ว ฝนตกเย็นสบาย ป้าอิ๋วเลยอยากจะชวนเรามาทำซุปทานกันค่ะ ทานซุปช่วงหน้าฝนเนี่ยทำให้ท้องอุ่นๆสบายเลยนะคะ ซุปวันนี้ของป้าอิ๋วไม่ได้กินเล่นๆนะคะ กินกันอิ่มเลยค่ะ เป็นซุปที่เป็นรสชาติคล้ายกับกูลาชที่ป้าอิ๋วเคยเอามาลงในวิดีโอนะคะ เป็นซุปที่มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วนค่ะ ทั้งเนื้อสัตว์ คาร์โบไฮเดรต และก็วิตามิน ซุปข้นๆทานกับขนมปังอร่อยมากค่ะ ซุปอันนี้มาจากประเทศฮังการีนะคะ หอมเครื่องเทศสไตล์ฮังการีเลยค่ะ ใครที่ชอบซุปที่รสชาติเข้มข้นเข้มข้นจะต้องไม่พลาดซุปอันนี้เลยค่ะ และใครที่เป็นสาวกของเนื้อวัวก็ต้องไม่พลาดเช่นกันค่ะ นั่นก็คือซุปกูลาชนั่นเองค่ะ เนื้อวัวที่ตุ๋นจนนุ่มรวมกับผักต่างๆ อร่อยจริงๆค่ะ ก่อนที่เราจะมาดูเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ เรามาดูเครื่องเทศที่ใช้ในการทำค่ะ ขอผสมเครื่องเทศก่อนนะคะ มีมะเขือเทศบด มีพริกปาปริก้าป่น 2 อย่างนะคะ คือแบบเผ็ดกับแบบไม่เผ็ด มียี่หร่าป่นนะคะ ยี่หร่ากับอาหารไทยเนี่ย คนไทยอาจจะไม่คุ้นนะคะ เพราะฉะนั้นในสูตรเนี่ยมีเท่าไหร่ ถ้าเราคิดว่าเราอาจจะไม่ชอบให้ใส่ไปแค่ครึ่งเดียวค่ะ มีสมุนไพรที่เรียกว่ามาโยรานนะคะ สมุนไพรตัวนี้สำคัญมากสำหรับการเป็นซุปกูลาชค่ะ แล้วก็มีผงซุปเนื้อค่ะ ใครจะใช้น้ำซุปจริงๆก็ได้นะคะ ส่วนเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ ก็มีเนื้อวัวหั่นเต๋าค่ะ เต๋าประมาณ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ แล้วก็มีหอมใหญ่ค่ะ มีกระเทียม มีพริกปาปริก้าหรือว่าพริกหวานนะคะ อาจจะใช้สีอื่นสีเขียวหรือว่าสีเหลืองด้วยก็ได้ค่ะ มีมันฝรั่งนะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศสับค่ะ จะใช้เป็นแบบกระป๋องเหมือนที่เห็นก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบสดก็ได้ มีแป้งสาลีค่ะ เพื่อที่จะทำให้ซุปของเราข้นหนืดนะคะ และสิ่งสำคัญที่จะทำให้ซุปของเราอร่อย และก็ไม่เหมือนใครก็คือมีไวน์แดงค่ะ ผักสมุนไพรอย่างเดียวนะคะ ก็คือมีพาสลีย์เอาไว้โรยหน้าค่ะ สำหรับเจ้าหอมใหญ่นี้นะคะ หอมใหญ่เวลาเราทำซุปนะคะ เราจะหั่นแบบไหนก็ได้ แต่ถ้าเราหั่นเล็กแล้วเนี่ย เขาจะตุ๋นได้เร็วขึ้นนะคะ เราจะต้องเคี่ยวเนื้อในหม้อความดันก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะหั่นผักอย่างอื่นเนี่ย เราจะจัดการเรื่องเนื้อก่อนค่ะ น้ำมันมะกอกใส่หม้อตั้งไฟร้อนนะคะ แล้วใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ ผัดจนหอมใหญ่สุกใสนะคะ แล้วใส่เนื้อวัวลงไปจีๆผัดๆค่ะ ผัดไปมาจนรู้สึกว่าผิวของเนื้อวัวเนี่ยสุกนะคะ ปรุงรสขั้นต้นก่อนค่ะ ด้วยเกลือและพริกไทยค่ะ ค่อยๆทยอยเติมน้ำนะคะ ถ้ารู้สึกว่าก้นหม้อเนี่ยแห้งเกินไปค่ะ เติมน้ำร้อนนะคะ ในปริมาณที่พอท่วมเนื้อแล้วก็ผักค่ะ เพราะเราจะเคี่ยวเขาในหม้อความดันนี้นะคะ ซึ่งการเคี่ยวอาหารในหม้อความดันเนี่ย ถ้าน้ำน้อยเกินไปก็จะไม่ดีค่ะ เราจะเคี่ยวเขาเป็นเวลา 30 นาทีนะคะ ระหว่างเรารอเนี่ยเราก็มาจัดการกับผักต่างๆค่ะ มันฝรั่งนะคะ เราหั่นเต๋าเล็กประมาณ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรค่ะ พริกหวานหรือพริกปาปริก้าก็เช่นเดียวกันนะคะ เราจะหั่นเป็นเต๋า 1 ลูกบาศก์เซนติเมตรเหมือนกันค่ะ กระเทียมเราบุบๆแล้วก็สับหยาบไว้ค่ะ มะเขือเทศนะคะ ถ้าใครใช้แบบสดก็หั่นหยาบๆค่ะ แต่ถ้าใครมาจากกระป๋องแล้วยังเป็น ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เราก็ต้องหั่นให้เขาชิ้นเล็กก่อนค่ะ มะเขือเทศป้าอิ๋วใช้ทั้งสองแบบค่ะ ทั้งแบบสดแล้วก็แบบจากกระป๋อง เมื่อเนื้อตุ๋นของเราครบเวลาคือ 30 นาทีแล้วนะคะ เราก็จัดการใส่ผักต่างๆลงไปค่ะ ก็คือมันฝรั่งมีพริกหวาน แล้วก็กระเทียมค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศทั้งสองอย่างค่ะ ผัดๆคนๆให้เข้ากันนะคะ ตอนนี้ซุปของเราต้องการความข้นหนืดค่ะ เราก็จะเติมแป้งสาลีลงไปค่ะ ผัดคนๆไว้นะคะ อย่าให้ก้นหม้อไหม้ค่ะ แล้วเราจะเติมเครื่องเทศที่เราผสมไว้ตอนแรกสุดนะคะ และตามด้วยไวน์แดงค่ะ ตอนนี้ขอให้เราเปิดไฟอ่อนที่สุดนะคะ แล้วเราจะเคี่ยวผักต่างๆให้เขานุ่มค่ะ เราจะเคี่ยวเขาอีกประมาณ 10-15 นาทีค่ะ หรือถ้าใครหั่นชิ้นมันฝรั่งใหญ่กว่านี้ก็อาจจะ 15-20 นาทีค่ะ หลังจากเราเคี่ยวครบเวลาแล้วนะคะ เราต้องเช็คสุกของมันฝรั่งด้วยค่ะ ก็คือตักเข้ามาชิมสักชิ้นหนึ่งก็ได้ค่ะ แล้วเราก็จะเติมน้ำร้อนเพิ่มนะคะ เพื่อให้ปริมาณของซุปเป็นปริมาณจริงๆที่เราจะทานค่ะ และถึงตอนนี้เราก็ต้องชิมแล้วค่ะ การชิมก่อนหน้าที่จะใส่น้ำก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์นะคะ เพราะว่าเราต้องการปริมาณของซุปจริงๆแบบนี้ค่ะ ป้าอิ๋วขอเติมเกลือกับพริกไทยอีกนิดเดียวก็โอเคแล้วค่ะ ขอหยิบชิ้นมันฝรั่งมาเช็คอีกรอบหนึ่งนะคะ จนถึงตอนนี้ก็ได้ที่แล้วค่ะ เราจะยกออกจากเตาค่ะ มาตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ ถ้วยที่ป้าอิ๋วใช้ในการเสิร์ฟซุปวันนี้นะคะ ก็คือใหญ่เท่าชามก๋วยเตี๋ยวของบ้านเราเลยค่ะ เพราะฉะนั้นซุปถ้วยนี้เยอะมากค่ะ โรยหน้าด้วยผักพาสลีย์ค่ะ ใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะคะ ถึงหน้าตาเขาจะคล้ายผักชีนะคะ แต่ว่ารสชาติไม่ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราอย่าเอาผักชีมาใช้แทนนะคะ ผักชีเราจะนิยมใช้ในอาหารเอเชียกับอาหารเม็กซิกันค่ะ เสิร์ฟพร้อมกับขนมปังค่ะ จะใช้บักเก็ตหรือว่าชาบัตตาก็ได้นะคะ ตอนแรกที่ใช้กระดาษรองสีแดงก็ไม่ได้คิดอะไรนะคะ พอตอนถ่ายรูปเสร็จแล้วมาดูอีกทีหนึ่ง มันให้ความรู้สึกเหมือนเป็นตรุษจีนยังไงก็ไม่รู้ค่ะ อันนี้พูดเล่นขำๆนะคะ ซุปแบบนี้อร่อยเข้มข้น ทานอิ่มเป็นจริงเป็นจังเลยค่ะ สมัยก่อนป้าอิ๋วซื้อทานบ่อยนะคะ เวลาไปร้านอาหารไหนๆนะคะ คือถ้าเจอว่าในร้านอาหารมีซุปกุลาชเนี่ย ป้าอิ๋วก็มักจะสั่งทานเสมอค่ะ นอกจากจะชอบแล้วก็เป็นการทดสอบด้วยว่าซุปกุลาชแต่ละร้านเนี่ยรสชาติเขาแตกต่างกันหรือเปล่า ซึ่งก็แตกต่างกันจริงๆนะคะ บางที่ก็อาจจะอ่อนเครื่องเทศ บางที่ก็อาจจะเค็มเกินไปค่ะ เค็มถึงขนาดที่ว่าป้าอิ๋วทานไม่ หมดนะคะ
Sehr gut. Mhm.
เพราะฉะนั้นทำทานเองที่บ้านถูกต้องแล้วค่ะ
Lecker, ne?
เราจะได้ปรุงขนาดไหนตามใจเราเลยค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuuกับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ